ป้าพาน้องไปไหน
ไปภูเก็ตไง
แล้ว
ไปคุยงาน
ทำไมป้าไม่บอกอะไรก่อนเลยว่า
มันรีบไง
รีบอะไรตัวความจริงตัวก็ต้องบอกให้เขาเตรียมตัวก่อนไหม
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะพาแฟนของผมเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตเที่ยวภูเก็ตกันครับผมนี่ช่วงนี้บอกเลยว่าพาคุณศรีภรรยาคุณแม่ของลูก คุณภรรยาสุดสวยและคุณมารดาสุดที่รักนะครับไปเที่ยวภูเก็ตกันนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คุณแม่เขาแบบมีอาการเครียดๆน้อยๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าผมจะพาคุณแม่เขาไปเที่ยวโดยการที่ผมจะไม่บอกอะไรเขาเลย เป็นไงแผนการกูสุดยอดปะผมเนี่ยได้ทำการจองตั๋วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ flight วันพรุ่งนี้ในเวลาเที่ยงนะครับผมซึ่งผมจะต้องเดินทางไปกับคุณแม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู react ของคุณแม่กันว่าถ้าได้ไปเที่ยวภูเก็ตแบบงงๆคุณแม่เขาจะมีปฏิกิริยาไงหรือว่าทำท่าทียังไงนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกระเป๋าให้คุณแม่ก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บของให้คุณศรีภรรยาของผมนะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปเริ่มเก็บกันเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าให้คุณศรีภรรยาของผมเนี่ยเก็บเนี่ยไปแค่ภูเก็ตมันเหมือนมันย้ายบ้านนะทุกคนกระเป๋าเนี่ยขั้นต่ำประมาณ สามถึงสี่ กระเป๋าแน่นอนนะทุกคนวันนี้ผมจะเอาไปแค่ชุดเดียวครับชุดเดียวครับ ใครมันจะไปทำอย่างนั้นทุกคนผมบอกเลยถ้าผมเอาไปแค่ชุดเดียวเนี่ยแฟนผมเนี่ยต้องโกรธผมแน่นอนทุกคนโอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมชุดให้แฟนผมกันดีเลยดีกว่านะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าไปซ่อนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแอบไว้ในนี้ก่อนนะทุกคนนี่โคตรเนียนเลยกู ตื่นเร็ว ว่า
อืม
ตื่น อาบน้ำ
ทำไม
มีงานด่วนเร็วๆวันนี้ต้องรีบถ่ายงานให้ลูกค้า
เออน้องง่วง
เออเร็วๆลุกขึ้นไปเร็วๆกูมาเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวลูกไม่มีข้าวแดก
มีมาม่าอยู่
เฮ้ยไม่ได้อาบน้ำปะ
One hour later.
บอกเลยว่าเกือบตกเครื่องครับเพราะคุณแม่เขาก็กำลังงงๆว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ยอยู่สนามบินเฉยแล้วก็แบบเตรียมชุดให้เขาพร้อม
ใช่
กูไม่ต้องทำหาอะไรละวันนี้
มาสนามบินก็สายกว่าคุณแม่จะตามมาด้วยทุกคน
ป้าพาน้องไปไหน
ไปภูเก็ตไงไปคุยงาน
แล้วทำไมป้าไม่บอกอะไรก่อนเลยว่า
มันรีบไง
รีบอะไรตัวความจริงตัวก็ต้องบอกให้เขาเตรียมตัวก่อนไหม
ทริปนี้ผมตั้งใจพาคุณแม่มาพักผ่อนมากๆ เพราะตอนที่อยู่บ้านคุณแม่เขาก็เครียดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าหรือเรื่องรูปร่างหรืออะไรก็ตาม ผมไม่อยากให้เขาคิดมาก ไม่อยากให้เขาเครียด อยากให้เขามีความสุขมากที่สุด เลยอยากจะพาเขามาเที่ยวที่ภูเก็ต ฮะ
แล้วลูกค้าที่ตัวนัดคือจะมาคุยที่นี่เหรอ
เดี๋ยวเข้าโรงแรมก่อน
ห้องแรมก่อน
ใช่ เพิ่งลงเครื่องเดี๋ยวเขามาคุยด้วย
นัดคุยเรื่องงานอะไรอยากรู้
งานไงงานไงกินข้าวไปก่อน ตอนนี้เราอยู่ร้านครัวธรรมชาตินะทุกคน
อยู่ใกล้สนามบินเลย
เออ ก็เลยพาตัวเนี่ยมากินข้าวก่อน ร้านนี้คือทีเด็ดเลยนะ
วันนี้เขาบอกพี่เขาว่าเอารสชาติแบบว่ากลางๆไม่จัดมากป้า
ฮะ
ป้าสั่งของหวานให้น้องเหรอ
นี่ไงร้านนี้เขามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ ดู โอ
ข้าวเห้นียวสามสี
ข้าวเหนียวสามสี
หนึ่งสองสาม
เป็นไง อร่อยปะ อื
ม
ม
อืม
ผมชอบเวลาที่แฟนผมเป็นตัวของตัวเอง ชอบเวลาที่เขายิ้ม ชอบเวลาที่เขาหัวเราะ และชอบตอนที่เขามีลูก เพราะเขากล้าเสียสละตัวเอง เสียสละร่างกายที่เขารักที่เขาหวง เพื่อเด็กน้อยๆสองคนที่กำลังจะลืมตาดูโลก
ป้าอะไรแล้วลูกคงลูกค้าอยู่ไหนแล้วตอนนี้มาโผล่ที่โรงแรมอะไรของตัวเนี่ยเขางงจะจัดแผนอะไรเนี่ย
เขาจะบอกอะไรให้ไหม คือเขาจะบอกอะไรให้ แพรรู้ป่ะเขาไม่มีลูกค้า
ทำไมทำไม
พาตัวมาพักผ่อนไง
เขาท้องอยู่นะ
ก็มาพักผ่อนนี่ไงท้องก็มาพักผ่อนไงมา
มันแล้วยังไงต่อแล้วไม่แพลนไปไหนอีก
ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเขาเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้หมดแล้วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
โอ้ my god ฝนจะตกอ่ะ
แค่นั้นนะสิน่าจะได้อยู่โรงแรมเพราะว่าโรงแรมวันนี้มีปาร์ตี้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่
เออ ไหนๆก็มาเที่ยวละเขาเห็นลิปสติกอยู่ในกระเป๋าตัวเนี่ยของเขาลืมเอามา
จะทาทำไมอยู่กันแค่สองคน
อืมมันไม่ได้อยู่กันแค่สองคนสิตัว
โอ้ย
อยู่กันกี่คนเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
ขายหุ้ยหอมอ่ะ
หอมสุดๆบอกเลย
ปากมันวาวต้องลิปนิชาเท่านั้น เออ เออ
ปากคือจุบุน่าจุบมากเลยดิ
เออ ปากต้องเต็มนะเป็นฮวงจุ้ยที่ดี
เออปาก อันนี้
สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยครับผม